อยากเป็นคนที่มีคนรักใคร่มากกว่านี้ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าในชีวิตนี้มีคนที่ดูเหมือนจะเป็นที่รักใคร่ของทุกคนเสมอ ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากคุยด้วย อยากอยู่ใกล้ๆ หรืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเขา แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังติดอยู่ในวงจรของความโดดเดี่ยว หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ลึกซึ้ง ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายคน และความจริงก็คือ การเป็นที่รักใคร่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือสิ่งที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยการพัฒนาตัวเองจากภายใน คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึงหลักการที่แท้จริง ของการเป็นคนที่น่ารักใคร่ และมอบ10หลักคิด ที่จะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยคุณจากความรู้สึกเหล่านั้น เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และอ่อนโยนกับตัวเอง และคนอื่นๆ ได้อย่างแท้จริงค่ะ การเดินทางสู่การเป็นคนที่น่ารักใคร่มากขึ้น ไม่ได้เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ในวันเดียว แต่มันคือการเดินทางที่ต้องใช้ความอดทนและความเมตตา และเมื่อคุณได้เริ่มต้นการเดินทางนี้แล้ว คุณจะพบว่ามันคือรากฐานของความสุข และความสำเร็จในทุกๆ ด้านของชีวิตคุณค่ะ จุดเริ่มต้น รักและยอมรับตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะสามารถเป็นคนที่น่ารักใคร่ได้นั้น คุณต้องเริ่มต้นจากการรักและยอมรับตัวเองเสียก่อนค่ะ ความมั่นใจที่มาจากภายใน ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณทำได้ดี หรือสิ่งที่คุณมี แต่มันมาจากความรู้สึกที่คุณมีต่อตัวเอง จงจำไว้ว่าการเป็นคนที่มีความมั่นใจเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข และเคารพในตัวเอง และเมื่อคุณได้เป็นคนที่มีความมั่นใจแล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการทบทวนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณภูมิใจในตัวเอง และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างความมั่นใจที่แข็งแกร่งจากภายในได้ค่ะ การเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถเป็นคนที่น่ารักใคร่ได้ค่ะ จงจำไว้ว่า คุณไม่สามารถเป็นคนที่ถูกใจทุกคนได้ และการที่คุณได้เป็นในสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการทบทวนว่า คุณได้เป็นตัวของตัวเองในทุกสถานการณ์หรือไม่ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ ปล่อยวางความต้องการที่จะเป็นที่พอใจ ในบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราต้องเป็นที่พอใจของทุกคน เพื่อที่จะได้รับความรักจากพวกเขา แต่ความจริงก็คือ การที่คุณได้ปล่อยวางความต้องการที่จะเป็นที่พอใจของทุกคน เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถเป็นคนที่น่ารักใคร่ได้อย่างแท้จริงค่ะ จงจำไว้ว่า การเป็นคนที่มีความสุขและเคารพในตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการทบทวนว่า คุณได้ปล่อยวางความต้องการที่จะเป็นที่พอใจของทุกคนหรือไม่ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ เสาหลักที่ 1 การให้คุณค่าผู้อื่นอย่างแท้จริง การเป็นคนที่น่ารักใคร่ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่คุณได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการที่คุณได้ให้คุณค่ากับคนอื่นอย่างแท้จริงค่ะ การเป็นผู้ฟังที่ดี การเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในตอนนี้ จงจำไว้ว่า การที่คุณได้ฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่า พวกเขาเป็นคนที่มีความสำคัญ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนอื่นได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ การมองเห็นสิ่งดีๆ ในตัวผู้อื่น ในบางครั้งเราก็ต้องมองข้ามสิ่งดีๆ ในตัวคนอื่นไป แต่ความจริงก็คือ ทุกคนมีสิ่งดีๆ ในตัวพวกเขา ฝึกการมองเห็นสิ่งดีๆ ในตัวคนอื่น และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการมองหาสิ่งดีๆ ในตัวคนอื่น และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ
การแสดงความเมตตาและเห็นอกเห็นใจ ความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถเป็นคนที่น่ารักใคร่ได้ จงจำไว้ว่า การที่คุณได้แสดงความเมตตาและเห็นอกเห็นใจกับคนอื่น เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่มีความสำคัญ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนอื่นได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการแสดงความเมตตาและเห็นอกเห็นใจกับคนอื่น และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ เสาหลักที่ 2 การพัฒนาพลังงานบวก การเป็นคนที่น่ารักใคร่ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่คุณได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการที่คุณได้พัฒนาพลังงานบวกในชีวิตของคุณให้มากขึ้นค่ะ การดูแลพลังงานของตัวเอง พลังงานของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถเป็นคนที่น่ารักใคร่ได้ จงจำไว้ว่า คุณไม่สามารถให้สิ่งที่คุณไม่มีได้ และการที่คุณได้ดูแลตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถดูแลคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการทำในสิ่งที่คุณรักอย่างน้อย 30 นาที และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ การเล่าเรื่องที่ดี ในบางครั้งเราก็ต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิต แต่การที่คุณได้เล่าเรื่องที่ดี เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณสามารถดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ จงจำไว้ว่า การที่คุณได้เล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจ เป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่น รู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่มีความสำคัญ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนอื่นได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ การสร้างอารมณ์ขัน อารมณ์ขันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถเป็นคนที่น่ารักใคร่ได้ จงจำไว้ว่า การที่คุณได้หัวเราะและยิ้มให้กับคนอื่น เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาได้รู้สึกถึงความสุข และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการหัวเราะและยิ้มให้กับคนอื่น และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ เสาหลักที่ 3 การสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การเป็นคนที่น่ารักใคร่ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่คุณได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการที่คุณได้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนอื่นอย่างแท้จริงค่ะ การเปิดใจแล้วแสดงความเปราะบาง ในบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราต้องซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของเราไว้ แต่ความจริงก็คือ การที่คุณได้เปิดใจและแสดงความเปราะบางของคุณ เป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่มีความสำคัญ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนอื่นได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในการเปิดใจและแสดงความเปราะบางของคุณกับคนที่คุณรัก และคนที่คุณไว้ใจ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ การให้เวลาและพื้นที่ การที่คุณได้ให้เวลาและพื้นที่กับคนอื่น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนอื่นได้ค่ะ จงจำไว้ว่า การที่คุณได้ให้เวลาและพื้นที่กับคนอื่น เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า คุณให้ความสำคัญกับพวกเขาอย่างแท้จริงค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการทบทวนว่าคุณได้ให้เวลาและพื้นที่กับคนอื่นหรือไม่ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ การรักษาคำพูด ความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับคนอื่นได้ค่ะ จงจำไว้ว่า การที่คุณได้รักษาคำพูดของคุณ เป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่มีความสำคัญ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วิธีปฏิบัติ จงใช้เวลาในแต่ละวันในการรักษาคำพูดของคุณ และเมื่อคุณได้ทำเช่นนี้แล้ว คุณจะพบว่าคุณสามารถเดินทางไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ บทสรุป การเดินทางสู่ความสัมพันธ์ที่แท้จริง การที่คุณได้ทำความรู้จักกับ10หลักคิดในการเป็นคนที่น่ารักใคร่นี้ เป็นเหมือนการที่คุณได้ค้นพบกุญแจสู่การมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมาย จงจำไว้ว่า คุณมีอำนาจที่จะควบคุมชีวิตของคุณได้ และเมื่อคุณได้เป็นคนที่น่ารักใคร่มากขึ้นแล้ว ชีวิตของคุณจะสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางนี้แล้วหรือยังคะ?